สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ สื่อกลางในการเชื่อมต่อข้อมูล สื่อกลางในการเชื่อมต่อข้อมูล ตัวกลางหรือสายเชื่อมโยง เป็นส่วนที่ทำให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกัน และอุปกรณ์นี้ยอมให้ข่าวสารข้อมูลเดินทางผ่านจากผู้ส่งไปยังผู้รับ สื่อประเภทมีสาย เช่น สายโทรศัพท์ เคเบิลใยแก้วนำแสง เป็นต้น สื่อที่จัดอยู่ในการสื่อสารแบบมีสายนิยมใช้ในปัจจุบัน อันดับแรกเลยคือนะครับ สายทองแดงแบบไม่ไม่หุ้มชนวน มีราคาถูกและนิยมใช้กันมากที่สุด ส่วนใหญ่มักใช้กับระบบโทรศัพท์ แต่สายแบบนี้มักจะถูกรบกวนได้ง่ายและไม่ค่อยทนทาน สื่อกลางประเภทมีสาย เช่น สายโทรศัพท์ สายเคเบิลนำแสง เป็นต้น สื่อที่อยู่ในการสื่อสารแบบนี้นิยมใช้ในปัจจุบัน สายทองแดงแบบหุ้มฉนวน มีลักษณะเป็นสองเส้น มีแนวบิดเป็นเกลียวเข้าด้วยกันเพื่อลดเสียงรบกวน มีฉนวนหุ้มรอบนอก มีราคาถูกและติดตั้งง่าย น้ำหนักเบา การรบกวนทางไฟฟ้าต่ำ สายโทรศัพท์จัดเป็นสายคู่บิดเกลียวแบบหุ้มฉนวน ต่อมาสายโอแคกเชียล การใช้สายโอแคกในการส่งสัญญาณข้อมูลที่ใช้กันมากในปัจจุบัน คือสายเคเบิลทีวีและสายโทรศัพท์ทางไกล สายส่งข้อมูลในระบบเครือข่ายท้องถิ่นหรือแลนดิจิตอล หรือใช้ในการเชื่อมโยงสั้นๆระหว่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ต่อมานะครับ สายใยแก้วนำแสง ทำจากแก้วหรือพลาสติกมีลักษณะเป็นเส้นบางๆ คล้ายเส้นใยแก้วจะทำตัวเป็นสื่อในการรับส่งแสงเลเซอร์ที่มีความเร็วในการส่งสัญญาณเท่ากับความเร็วของแสง ข้อดีของใยแก้วแสงของใยแก้วนะครับ คือ หนึ่ง ป้องกันการรบกวนจากสัญญาณไฟฟ้าได้มาก สอง ส่งข้อมูลได้ระยะไกลโดยไม่ต้องมีตัวขยายสัญญาณ สาม การดักสัญญาณทำได้ยาก ข้อมูลจึงมีความปลอดภัยมากกว่าสายส่งแบบอื่น สี่ ส่งข้อมูลได้ความเร็วสูงและสามารถส่งได้มาก ขนาดของสายเล็กและน้ำหนักเบา ต่อมานะครับ สื่อกลางประเภทไร้สาย การสื่อสารข้อมูลไร้สายนี้สามารถส่งข้อมูลได้ทุกทิศทาง โดยมีอากาศเป็นตัวกลางในการสื่อสาร หนึ่ง คลื่นวิทยุ วิธีการสื่อสารประเภทนี้จะใช้การส่งคลื่นไปในอากาศ เพื่อส่งไปยังเครื่องรับวิทยุโดยร่วมกับคลื่นเสียงมีความถี่สูง และเป็นรูปแบบของคลื่นไฟฟ้า สอง สัญญาณไมโครเวฟ เป็นสื่อกลางในการสื่อสารที่มีความเร็วสูง ส่งข้อมูลโดยอาศัยสัญญาณไมโครเวฟ ซึ่งเป็นสัญญาณคลื่น ซึ่งเป็นสัญญาณคลื่นของแม่เหล็กไฟฟ้าไปในอวกาศ พร้อมกับข้อมูลที่ต้องต้องส่ง สาม แสงอินฟราเรด คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูงอยู่ในช่วง หนึ่งพันหนึ่งสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสิบสี่ หรือความยาวคลื่น สิบ สาม สิบหก เมตร เรียกว่ารังสีอินฟราเรด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคลื่นความถี่สั้น สี่ ดาวเทียม ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดของสถานีรับส่งไมโครเวฟบนผิวโลก วัตถุประสงค์ในการสร้างดาวเทียมเพื่อเป็นสถานีรับส่งสัญญาณไมโครเวฟบนอวกาศ และทวนสัญญาณในแนวโคจรของโลก ห้า บลูทูธ ระบบสื่อสารของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบสองทางด้วยคลื่นวิทยุระยะสั้น โดยปราศจากการใช้สายเคเบิลหรือสายสัญญาณเชื่อมต่อ และไม่จำเป็นต้องใช้ในการเดินทางแบบเส้นตรง เหมือนกับอินฟราเรด เป็นเทคโนโลยีสำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบไร้สายที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งในปัจจุบัน ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ หก Hotspot การใช้ Wi-Fi ผ่านเครือข่ายไร้สายในพื้นที่ ด้วยเราเตอร์ที่เชื่อมต่อเข้ากับผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ต หรือตำแหน่งทางกายภาพที่ผู้ใช้สามารถเชื่อมต่อกับคลื่นที่ของพวกเขา เช่น สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต เข้ากับอินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย วันนี้ก็จบกับบทที่สี่แล้วนะครับ ขอบคุณครับ